นะครับที่นี่วาน โอ้สวยงามครับตามท้องเรื่อง ใหม่ก็ครับรอบนี้ เปลี่ยนมือใหม่ อยากตกไว้หั่น ว่าสิวานแหออกว่า บ่น่ารอดนะไป เบิ่งท่าทางแล้ว เบิ่งจับแหก็ฮู้แล้ว ก็เวลาเดิมครับ นี่นะพี่น้องเบิ่งเด้อ มันเปลี่ยนมือหั่น นี่ครับมองทำเด้อ100บาทหนึ่งครับพี่น้องว่าพอแตก
เดี๋ยวจะเข้าย่างลงไปมันปลาที่ตื่น ย่างลงไปละบ้านเลย
มาประมาณเลยเนาะ เดี๋ยวผมประกาศนะ
ว่าไม่ได้ปลาสิตื่น
สายเทศ
เมาได้ค่อยๆนะครับปลาสิตื่นมาหั่น ต้องใช้สมาธินิดนึง พี่น้องอดทนเบิ่ง
บ่ย่างบ่ได้ปลามัน
นี่นะ อันนี้เขาเอิ้นแหหนึ่งครับนี่บ่ฮู้สิออกบ่ออก100เอาบาทหนึ่งว่าออก
สองแค่สาม นี่แหละ
นี่แหหนึ่งนั่นแหสอง แหสาม แหสี่รอบมีสี่คนครับ จับตาเบิ่งที่แหหนึ่งได้ครับ จะคนในแหที่ลงน้ำ ถ่ายแหสองคนเดียวครับตอนนี้ ถ้าเกิดพร้อมเพิ่นก็จะส่งซิกให้กันนะครับที่นี่ เพิ่นจะส่งซิกให้กัน เพิ่นจะส่งซิกให้กันว่าพร้อมยังครับว่าพี่น้อง คนหนึ่งต้องให้ซิก เพิ่นก็จะตั้งชื่อว่าทำกัน นั่นเพิ่นส่งซิกแล้วครับที่นี่ จับตาที่แหหนึ่งครับโอ้ย
สุดยอดครับพี่น้อง
อย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้งตาขึ้น งามครับงามลองนี่
เดือดปะ
นะครับบรรยากาศ
เริ่มไหลแล้วเด้ เริ่มม่วงแหแล้ว
บรรยากาศต้องให้น้ำไหลนะครับน้ำไหล มา ยาบานตุ่มนั่งสิ ปลาจะมีเข่าไหล อันนี้ขาดโยด1 2 3 4 5 6คนครับตามเป็นวัน10คน คน4คน เป็นข้องเง่า น้ำไหลแห้งๆแต่มันจังเข้าดีฝนตกไหม ก็รุ่นกันนะครับที่นี่ หมุนซ้ายหมุนขวา ให้มันขอดขึ้นมา
หมุนแล้ว หมุนยังแหคือบ่พัน
มันหมุนมันออก ติดตาม เสี้ยนใหญ่ครับทั้งนี้ นี่ครับ มาเบิ่งแหสองครับนี่ ว่าหมานแถทั้งนี้ นะครับ ขันเบิ่งข้างหลังนี่ ว่ามันจันหนวดเขี้ยวครับ ผู้ใดที่ได้ติดตามบางระจันนี่แหละครับนักแสดง
ตอนนี้เก็บตัวอยู่บ้านโควิด
ตอนนี้โควิดเก็บตัวอยู่บ้านอยู่ งานไทยทำละครกับว่ามีแล้วได้มาตึกแหมือนี่ เงียบครับรอบนี้ต้องร้อยน้ำไหลแห้งก็นี่มาหั่น สักหน่อย ครับผม อันนี้ วิธีการบ้านเฮานะครับ น้ำไหล คู่ต้นโซครับ นะครับถ้าเพิ่งเพิ่นจะว่านแห ว่านซอยกัน ว่านพร้อมกัน นี่ผลงานนี่ของน้ำห้อมครับเนี่ยที่ได้เมื่อนี้ น้ำทะเลไหลแห้ง พอได้กินแรงนี่แหละมาแต่เช้าแล้วว่าสั่นฝนบ่ค่อยตก พอได้แก้อยู่ครับ แต่บางนะครับปัจจุบัน พร้อมกัน ถ่ายกับถ่ายคือกัน แหว่า ฟูสิมันโมมัน น้ำวานเพิ่นวานพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวจังน้อยสิวานในเบิ่งนะครับ ได้เปกก่อน เพราะว่าหัวเราเดินทางมาจากพัทยา เพิ่งมาฮอด ครับผม กลับเบิ่งนะครับ ว่าผู้ใดสิมัน นี่ครับ ติดตามช่อง YouTube ของ อีสานบ้านผมนะครับช่อง YouTube ครับของเสี่ยววะ นี่ครับ ไต้ห่วย คู่โส จากกาฬสินธุ์ครับ ส่งเข้าประกวด ถ้าเพื่อนๆกินนับหนึ่งสองสามพร้อมกันนะครับ พี่น้อง เพิ่นส่งซิกให้กันแล้วครับที่นี่เพิ่นวาน โอ้ สวยงามครับ ตามท้องเรื่อง รุ่นนะครับเป็นผู้ที่ได้หลายตัวใหญ่ตัวน้อย เดี๋ยวผมพาไปติดตามขอบสนามเลยครับเนี่ย
ช่องไหนครับ
ช่อง YouTube ครับผม
YouTube เออ มา มา จะมาเลย มาเลย
ครับครับ นี่แหละครับ เพื่อห้าวแล้วครับเนี่ย ติดตามเฮา นี่ครับ
ไปเยคุณ ซื้อปลาน้ำไฟย่อมา
นี่คือตัวเต็งนะครับ ถอดเสื้อนี่ กี่มันว่ามันมื้อนี่ นี่ครับ เดี๋ยวติดตามช่อง YouTube ของอีสานบ้านผมนะครับนี่ กำลังกินข้าวครับ
ถ้ามันมาถึงแสดงว่ามื้อนี้ประมาณนะครับ บ้านก็ กล้องไปทั่วทิศทั่วแดน กล้องเด้อเบิ่งเด้อ ไหนมันถือกัน อย่าไล่แต่พออยู่ห้องเด้อ เบิ่งหม่องมันถือกันเด้อ
ครับ ครับ นี่น้ำบ่ค่อยไหลครับ ปลาก็เลยเงียบ ก็พอได้อยู่ครับ
น้ำบ่ทันไหล
ครับ ครับ โอ้ พุ่น ทั้งพุ่นครับ
ฝนบ่ค่อยจะตก
ครับ ครับ พุ่น ทั้งพุ่นมานะครับ ทั้งพุ่น ครับผม ถืกหลายเลยครับ ทั้งพุ่น
ปลาที่โซ่มันข่อยไทยซ่องเจ็ดพุ่นเด้อนี่ หมู่เจ้าอยู่ทางห้าน หมู่เจ้าก็ถือไทยได้นั่น
ได้วะน่ะ
บ่
โอ้ น้ำท่านไหลแห้ง ต้องให้น้ำไหลแห้งเนาะครับ เพิ่นตึกแล้วเพิ่นก็สิมาตากไว้จังซี่แล้วครับ ตากไว้แล้วก็เพิ่นก็ยามตึกเพิ่นก็จังสิเอิ้นกัน
บ่เฝ้าเว้ย
โอ้ หมานอยู่ครับนี่
ปลากับปลาบูเหรอพี่ไอ้
โอ้ มัน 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 ปลาบูคือปลาเป้านี่
ปลาเป้า
โอ้ย
ลงอยู่ ปลาเป้าเนี่ยนะ ผมมันเงี้ยเถอะ
ครับ ครับ
โอ้ ดารา
ดาราฮอลลีวูดได้ปลาเป้า
เนี่ยครับ
มันบ่ถือ
เสียซื่นกาฬสินธุ์